โซ เป็นไงบ้างพี่ผมขอกอดพี่ก่อนเลยคิดถึงพี่มาก
คิดถึงเหมือนกัน
วันนี้ผมก็ได้กอดกับพี่ซู
นั่ง
แล้วพี่มาถึงนี่เมื่อไหร่เนี่ยพี่มาไวมากเลย
มานานแล้วนั่งรอ นั่งสมาธิรอเลย
พี่หายตัวได้แน่ๆเลย ตอนนี้พานก็ กำลังนั่งพักกันอยู่นะครับ แล้วพี่มาเนี่ยพี่บอกผมเหตุผลตรงๆได้ไหม อยากจะทำอะไรถึงมาหาผมถึงนี่
มาห้าลูกพระเจ้าห้าพระองค์
มาหาลูกพระเจ้าห้าพระองค์
ใช่
เอาไปทำอะไรอะพี่
เอาไปให้พ่อทำปลุกเสกให้ที่ เมืองลับแล
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับก็ยังอยู่กับ PEE ชมป่านะครับอันนี้ก็เป็น EP 2นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็ยังอยู่กับพานสายสีแก้วเหมือนเดิมครับ แล้วก็ พานแห่นะครับแล้วก็พาน หมู่นะครับ ก็ยังอยู่กันครบนะครับ ก็นี่เป็นคืนที่2แล้วนะครับไปคืน ที่3นะถ้าต่อจากคืนนี้ไปนี่ก็เป็นวันที่3นะครับในการตามหาต้นพระพุทธเจ้า พระเจ้า5พระองค์นะครับ ก็เมื่อคืนนี้พวกผมนอนกันตรงนี้เลยนะ ฝนก็ได้ตกแฉะก็เหมือนไม่ได้นอนนะครับต้องนั่งไฟเนี่ยก็ดับไปละ ตรงนี้เลยนะครับพี่ๆก็ที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือต้นอะไรครับพาน
เถาของสะบ้า ถ้าเกิดว่า อันนี้อายุประมาณ500-600 ปีมาละ ถ่ายให้เขาดูว่า มันยังไง คดเขียว
โอเคครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะ ถ่ายให้พี่ๆดูนะว่าเถาของต้นซัมบ้าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามหา พระเจ้าห้าพระองค์ต่อเลยนะครับ ก็แต่ก่อนจะไปนะฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าแล้วก็พานสายพานแห่แล้วก็พานหมูด้วยนะครับและที่สำคัญเป็นกำลังใจให้พี่ซูด้วยนะครับก็ ส่วนคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยฝากพี่ๆลุงป้านาทุกคนนะครับ ก็ อย่าแบบยังไม่เคยติดตามหรือว่าดูนานแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามหรือผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับว่าต้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เป็นยังไงแล้วก็ผมจะให้พี่ๆเนี่ยดูต้นซัมบ้า500-600 ปีครับโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปครับนี่ครับนี่ก็เป็นพานแห่นะครับ แล้วก็พานทรายนะครับอันนี้ก็ต้นซัมบ้าใช่ไหมครับ
เนี่ยเถาเป็นเถา
เป็นเถา
เถาใหญ่มาก
โอ้เถานี่เป็นเถาวัลย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่งูนะ <laughs> เป็นเถาวันเถาสะบ้า ไอ้ที่เขามาเล่นตามสงกรานต์ เขาจะมาเล่นกัน เขาจะเอาลูกมันไปอันนี้เป็นแค่เถา เถาใหญ่กว่านี้มีอีกเยอะ
พี่ซู ซูขึ้นไปทำอะไรข้างบนอ่ะ พี่ซู ก็ยังว่านะครับพี่ซูเนี่ย อยู่ในป่ามาก่อน20 ปีนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปทำอะไร ลงมาได้แล้วมั้ง ลงมาได้แล้วพี่ซู พี่ซูหายไปแล้วพี่ซูไปอยู่ไหนวะ ตกใจเลยพี่ซูนี่มาอยู่ข้างหลัง การให้ตัวได้นี่มันเป็นยังไงครับพรานให้ตัวได้ไงครับ
มันเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์ของคนที่เขาอยู่ในเมืองบางบทอ่ะ ก็เราทำไม่ได้หรอก วิ่งเต็มที่ก็ตามเขาไม่ทัน มันเป็นแล้วแต่ความเชื่อนะแต่ว่ามันมีจริง
ใช่ครับ นี่ก็พี่ซู โอเคเดี๋ยวเราจะ พักอีกสักครู่เดี๋ยวเดินทางกันต่อไปหาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันเลยครับโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเจอกันในคลิปครับ
ใช่
แห่ก็ได้เดินไปก่อนนะครับพานสายก็ได้เดินตามไปพานหมูก็อยู่ข้างหลังผมนะครับผมก็ เดินเรื่อยๆครับเดินตาม พ่อไป พ่อเนี่ยก็จะมีประสบการณ์มากกว่าผม เยอะมากๆนะครับ เขาเข้าป่าลึกกว่านี้ก็ ไปมาแล้ว พูดผีปีศาจเนี่ยคือไม่ต้องพูดนะครับเขาเนี่ยเจอมาหมดแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดอยากได้คาถาค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย คาถาเมตตามหานิยมก็ ท่านก็มีนะครับ ท่าน อยากได้ก็เม้นบอกกันมานะครับแต่ว่า ต้อง ของพวกนี้มันต้องรักษาศีลห้านะครับ แล้วก็เราต้องศรัทธาด้วยใจจริง แล้วก็มันต้องควบคู่กับ ที่เราตั้งใจและทำมาหากินด้วยนะครับถึงมันจะ สำเร็จนะครับในการที่เราจะเอาคาถาค้าขายหรือเมตตามหานิยมนะครับ ตอนนี้ได้เดินต่อกันมา 2-3 ชั่วโมงแล้วพี่ๆนี่ก็เป็นเช้าวันที่3นะ ก็ได้นอนค้างป่าไป2 คืน นี่ก็เป็นวันที่3ละ ก็เราก็จะตามไม่รู้ว่าเราจะเจอต้น พระเจ้าห้าพระองค์อยู่ที่ไหน แต่นี่ก็คือต้นใหญ่มากนะครับไม่รู้ว่าต้นอะไร
ที่ต้องใส่
อันนี้ต้นไทรใช่ไหม
ใช่ เป็นอย่างนี้
ที่ต้นไทรใหญ่มาก พอหินเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยพี่ๆก่อนเลยนะครับที่ถือกล้องไม่นิ่ง
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เถาสะบ้ามันเป็นเถาอีกอย่างนะ
อันนี้คือเถาอะไรครับ
อันนี้คือ ถ้าเกิดเรา หิวน้ำ
อ๋อ
ซึ่งไม่มีน้ำแบบนี้
อืม
ตัด ข้างล่างก่อนแล้วก็ตัดข้างบนมันจะมีน้ำกินน้ำออกมา
อืม อืม
เนี่ยอันนี้คือหลายร้อยปีมาแล้วเนี่ย
อืม แถวนี้น่าจะเป็น200-300 ปีได้แล้วนะครับ ก็เหมือนป่าแบบจูราสสิกพาร์คเลยนะพี่ๆมันไม่ เราเนี่ยได้เดินเลยป่าไผ่มาเป็น 10-20 โลแล้วนะ ตอนนี้ก็ เข้าป่าดงดิบ แบบขนาดแท้เลย ขอฝากเป็นกำลังใจให้ผมพี่ชมป่าแล้วก็พานสายด้วยนะครับแต่พานแห่เนี่ยเดินไปดูข้างหน้าแล้ว ก็ผมว่าเนี่ย
ถ้าเป็นเถาวัลย์ลงอ่ะ มันจะหมุนไปทางซ้าย
อันนี้
ไอ้นี้ข้ามได้ไม่เป็นไรไม่หลง
อันนี้เถาวัลย์ปกตินะ ถ้าเถาวัลย์ลงจะหมุนไปทางซ้ายนะครับพี่
แล้วที่ออกจากที่แดงๆอันนี้ข้ามได้เนี่ยเถาวัลย์เนี่ยข้ามได้
ก็เดี๋ยว ผ่านสายเนี่ยจะเปิดช่องนะครับ ก็พี่ๆเห็นควรว่ายังไงดีครับ ก็ช่วยกันเม้นมาได้นะครับถ้าอยากให้เปิดช่องเดี๋ยวผมจะเปิดช่องให้พานสายสีแก้วนะครับ ก็ถ้าชื่อช่องก็จะเป็นพานสายสีแก้วเลยเดี๋ยวผมจะ เปิดช่องให้พี่ๆดู ก็ฝากไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พานสายด้วยนะครับ เพราะว่าท่านชอบ ท่านจะกลับมาเดินป่าอีกครั้งแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย
อันนี้คนละห้วยกัน
อันนี้คนละห้วยกันนะ
อันนี้ที่ เป็นวันที่สองยังไม่รู้
วันที่3ละ
ไม่ใช่ตั้งแต่ทีแรกที่เราลงมา คนละห้วยกันนะไม่ใช่คนละห้วย คนละหุบกัน คนละหุบการ น้ำสีน้ำจะไม่เหมือนกัน สีก้อนหินเนี่ย ดูอาถ่ายชัดๆอันนี้มันจะออกสีแดง เนี่ย หินก็จะเป็นสีแดง นี่ก็จะเป็นสีแดงหมดเห็นไหม
เห็นครับ
เนี่ย ไอเนี่ยมันจะสีแดง มันจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราเดินป่า ถ้าเราหลงขอให้จำ ลำน้ำ จำลำเขา แล้วก็ จำต้นไม้ให้ดีไม่หลง
โอเคครับพี่
ไม่หลง
แล้วผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ใกล้จะถึงเลยนะครับ เราได้มาเจอกับ ลูกอะไรนะครับ
อันนี้ทางกะเหรี่ยงเรียกผาซา
ผาซาครับ
ผาซานี่ไอ้นี้รอยฟันนี่รอยใหญ่มากน่าจะเป็นรอยฟันหมี แล้วก็ถ้าตกลงมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นพวกชบา พวกเม่นพวกกระรอกอะไรกิน แต่เมื่อกี้เนี่ย รอยฟันใหญ่มาก น่าจะเป็นรอยหมี ไม่หมีไอ้นี่ก็น่าจะเป็น หมีที่มีหางอ่ะ โอเค
ก็เราได้เจอกับผลไม้ที่สัตว์ป่าเนี่ยได้กินนะครับ ก็เป็นทั้งชบาแล้วก็ หมีขอหรือว่าหมี ในป่าอีกหลายสายพันธุ์นะครับที่กิน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่เราเจออะไรน่าสนใจหรือว่า เจอพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็น พี่ซูเนี่ยหายตัวไปไหนไม่รู้นะ เจอแล้วใช่ไหมต้น
คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มเวลาจริงๆ เจอ ถ้าเกิดว่าไม่มีบุญสัมพันธ์เนี่ยไม่เจอจริงๆ
เจอจนได้
เจอจนได้ แล้วก็เหนื่อยมากด้วย <laughs> เหนื่อยมาก ไม่รู้ว่าชาติหน้าหรือชาติไหนจะเจออีกหรือเปล่า
ใช่
โอ้โห แต่ว่ามัน เป็นเม็ดที่
ไม่สมบูรณ์
ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ต้น
เพราะว่าพระเจ้าห้าพระองค์อ่ะ นี่ครับ มันจะมี ห้าพระองค์ อันนี้เจอในป่าประเทศเพื่อนบ้านเลย ครับ เนี่ย 1 2 3 4 5เนี่ยพอดี
พาไปดูต้นหน่อยครับพาน ต้นมันคือต้นไหนครับ
ไอ้เนี่ยถ้าเกิดว่า เรามาเจอครั้งเดียว
อืม
เราจะไม่เจออีกแล้ว
อืม
เหมือนกับว่ามันมีการบังตาเรา
อืม
ถ้าเกิดว่างวดนี้เรามาเจอเนี่ยเราก็จะได้ไป
อืม
ถ้าเกิดว่างวดหน้ามาก็ไม่เจอละ ถึงจะมีสถานที่แบบเนี้ย
อ๋อ
พอมาเจออีกทีไม่เจอละ
อืม
ไม่มีละ เจอจนได้ แปลกประหลาดมาก
ใช่
เอายังไงเดี๋ยวจะพาไปเจอต้น แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยเจอกันนะต้นนะ
ต้นเนี่ยมันอยู่ในป่าลึกด้วย คือต้นมันคือต้นไหนครับเนี่ย หลายต้นเลยเนี่ย
นี่เป็นหน้าผา
หน้าผานะครับ
นี่ก็หน้าผา
ไอ้ต้นใหญ่ๆนี้ใช่หรือเปล่าเพราะ
ต้องดูสีผิวของต้น
เฮ้ย พี่ซู เหมือนพี่ซูจะขึ้นมารอเลยพาน
อ๋อ ถึงว่าที่ถึงได้
ได้เจอนะ
เจอ
เออ พี่ซูขึ้นมารอเลยพี่ ซู ซูครับโอ้ย พี่ซูน่าจะนั่งสมาธิอยู่นะครับผมก็จะให้พี่ซูเนี่ยนั่งสมาธิ ต้นใหญ่มากอันนี้คือต้นอะไรครับ
นี่แหละครับต้นพระเจ้าห้าพระองค์
นี่คือพระเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหม
ครับ เนี่ย
โอ้ย
ผิวสีเขาจะออกเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ เป็นนึกว่าจะเป็นบุญของเราแท้ๆเลย
กี่คนโอบครับเนี่ย
น่าจะ ลองโอบดูดิแค่
โอ้โห
พลูเดียวเนี่ย แค่พลูเดียวเนี่ยแล้วก็รอบนู่นน่ะ
น่าจะ10 กว่าได้นะ
ที่พ้นโอบอะ
10 คนโอบเลยนะครับพี่
เขาจะมีพลูแล้วก็มีเนี่ย
อืม
มีเม็ดอย่างเงี้ย
อืม
ผิวเขาจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
เนี่ย แต่ท่านผู้ใดเข้าไปในป่าถ้าเจอต้นไม้แบบนี้คือต้นพระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อ
แต่ว่ายากมาก
อืม
ยากมากที่จะเจอ ยากมากถือว่าเป็นบุญมากๆเลย
อืม
เป็นบุญมากๆเลย
สาธุ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆขึ้นไปหาพี่สุก่อนนะเพื่อจะไปพูดคุย เดี๋ยวให้พานเนี่ยนั่งพักกันก่อน <sighs> โอเคครับเดี๋ยว เราจะขึ้นไปคุยกับพี่ซูหน่อย พี่ซูก็พี่ซู พี่ซู พี่ซูครับ พี่ซูเนี่ยนั่งสมาธิอยู่นะ ผมจะรอให้พี่ซูนั่งสมาธิเสร็จก่อนนะผมจะ ได้คุยกับพี่ซูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีซู เป็นไงบ้างพี่ผมขอกอดพี่ก่อนเลยคิดถึงพี่มาก
คิดถึงเหมือนกัน
อันนี้ผมก็ได้กอดกับพี่ซู
นั่ง
แล้วพี่มาถึงนี่เมื่อไหร่เนี่ยพี่มาไวมากเลย
มานานแล้วนั่งรอ นั่งสมาธิรอเลย
พี่หายตัวได้แน่ๆเลย ตอนนี้พานก็ กำลังนั่งพักกันอยู่นะครับ แล้วพี่มาเนี่ยพี่บอกผมเหตุผลตรงๆได้ไหม อยากจะทำอะไรถึงมาหาผมถึงนี่
มาหาลูกพระเจ้าห้าพระองค์
มาหาลูกพระเจ้าห้าพระองค์
ใช่
เอาไปทำอะไรอะพี่
เอาไปให้พ่อทำปลุกเสกให้ที่ เมืองลับแล
เอาไปให้ท่านพ่อหรือพระราชาปลุกเสกให้เหรอครับ
ใช่
แล้วจะปลุกเสกไป
เอามาให้พีนั่นแหละ
เอาจะมาให้ผม
จะไว้เลี้ยงดูพ่อแม่นะ
ก็เป็นบุญกับผมมากเดี๋ยวผมเนี่ยต้อง ถ้าได้กลับน่าจะเดินกลับอีกประมาณวันกว่าๆนะครับถ้ารีบเดินกลับ ก็ จะต้อง พอถึงบ้านเสร็จผมขอพักสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะเดินทางไปหาพระราชาต่อเลย ก็คิดถึงพี่ซูมากๆก็พี่ซูจะไปเที่ยวบ้านผมไหมเนี่ย
คิดถึงเหมือนกัน
พระราชาให้มากี่วันนะ
มาเอาลูกนี้เสร็จก็ต้องกลับแล้ว
ผมก็ต้องพนมมือตลอดเวลานะครับพี่ๆเพราะว่าพี่ซูเนี่ยมีสัตว์เป็นถึง พระโอรสของพระราชานะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ได้เห็นต้นกันละ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกลับกันละครับพี่ๆ พี่ซูก็ ผมเห็นนะพี่ซูก็ได้เอาไปแล้วใช่ไหมพระเจ้า5พระองค์พี่จะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรากลับแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่เดี๋ยวผมไปหาครับ
ครับ เจอกันครับพี่
ได้พี่ ผมไปแล้วพี่
เดี๋ยวเจอกัน มาแล้วมึง
พี่ซูเนี่ยได้หายไปแล้วพี่ซูเนี่ยเพิ่งไปอยู่เมืองลับแลไม่กี่วันเนี่ยก็สามารถที่จะ หายตัวได้เลยนะผมก็ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวพ่อพานสายเอาไงดีกันครับเดี๋ยวเราจะกลับกันเลยไหม
เนี่ยถ้า ต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย เราจะเจอได้แค่ชาติเดียว เพราะเราเจอชาตินี้แล้วก็ไม่เจออีกแล้ว
ครับ
มาหายังไงก็ไม่เจอ ดูที่เนี่ยความสมบูรณ์ของธรรมชาติดูมอสขึ้นเต็มเลย
สวยมากนะครับ
ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้องพี ทุ่มเทมากสำหรับคลิปนี้
ใช่ครับ
เดินทางมาเหนื่อยมาก เขาบอกเลยเหนื่อยเพราะอายุเยอะแล้วด้วย
ก็55 ปีแล้วนะ ก็อีก2 เดือนก็จะถึง ครบ56 ปีใช่ไหม ก็เดี๋ยวต้องรออวยพรวันเกิดคุณพ่อล่วงหน้าเลยนะครับเดี๋ยวก็ ผมกับพ่อและพันพานนะจะขอตัวลาไปก่อนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่ๆสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ